แบล็กพิงก์บริจาคเงินให้กับเหยื่อผู้ประสบเหตุไฟไหม้ สี่สิบ ล้านวอน กลับมาช่วงนี้ครับ อัปเดตข่าวบันเทิงเกาหลีในช่วงโซอินไซด์ครับ
ในการรายงานอีกหนึ่งวันนะครับสองข่าวมาฝากเช่นเคยเลยครับข่าวแรกนี้ของวง BLACKPINK นะครับคือตอนนี้เนี่ยเดินไปที่ไหนนะฮะจะมีแต่คนฮัมเพลง I Kill This Love นะครับเออ Let's Kill This Love นะครับซึ่งปรากฏว่าเราก็จะมาฮัมแล้วก็ร้องตามบนรถด้วยนะฮะหลอนๆวนๆแบบนี้นะแต่ล่าสุดนี้มีข่าวออกมานะครับทำให้แฟนคลับปลื้มกว่าเดิมแน่นอนนะครับเพราะว่าความสวยของเธอเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องนี้เพราะว่านำเงินเนี่ยบริจาคไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยไฟไหม้ป่าด้วยแหละครับ นอกจากสาวๆ วง BLACKPINK นะครับจะมีรูปร่างหน้าตาที่สะสวยจนได้รับโหวตให้เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่มีลุคดีที่สุดในวงการเพลง K-pop นะในเวลานี้แล้วก็ตาม จิตใจของพวกเธอก็งดงามไม่ต่างจากรูปกายภายนอกอีกด้วยครับเพราะล่าสุดเนี่ยสมาชิกวง BLACKPINK ครับได้บริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือการกุศลนะครับเหยื่อที่ประสบกับความเดือดร้อนจากเหตุไฟไหม้ป่าในจังหวัดกังวอนซึ่งถือเป็นเหตุไฟไหม้ป่าที่เป็นข่าวใหญ่มากในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ โดยสมาชิกวง BLACKPINK ครับได้บริจาคเงินเป็นจำนวนทั้งหมด สี่สิบ ล้านวอนครับหรือราวๆ สามหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐนะฮะให้กับทางมูลนิธิ Hope Bridge Association of National Disaster Relief ครับเพื่อนำไปเยียวยาผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุไฟไหม้ป่าในครั้งนี้ โดยในวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมาครับสมาชิกวง BLACKPINK แต่ละคนเนี่ยก็ได้แสดงความเป็นห่วงเป็นใยนะครับผู้ประสบภัยผ่านทางโซเชียลมีเดียอีกด้วยซึ่งทำให้พวกเธอเนี่ยได้รับคะแนนและคำชมจากแฟนๆอย่างมากเลยรวมถึงชาวเกาหลีทั่วไปนะฮะก็ต่างเข้ามาเชียร์พวกเธอกันใหญ่เลยครับโดยเหตุไฟไหม้ครับทำให้วง BLACKPINK เนี่ยตัดสินใจยกเลิกงานแถลงข่าวโปรโมทงานเพลงชุดใหม่และไม่มีการเผยว่าจะมีการจัดงานแถลงข่าวโปรโมทอัลบั้มขึ้นมาใหม่อีกหรือเปล่าต้องรอติดตามครับ ชอบ attitude มากนะครับขนาดแสดงบนเวทีพลังยังมาเต็มเลยผมมีความรู้สึกว่าเหมือนบียอนเซ่สี่คนมาเยือนเรียงกันนะโอ้โหพลังนี้ล้นออกมานอกจอเลยทีเดียวยังไงก็ดีใจกับเหล่าแฟนคลับด้วยนะครับ